ทำท่าเป่าสิ เออ เป่าเลย จิกจิกจิก แหวนเขาไม่ใส่อะดิเขาใส่แล้วให้ไปตั้งนานแล้วยังไม่ใส่ ไอ้หมดเดี๋ยวหัว
แม่
แหวนมงคลมาใส่แหวนที่ไม่
มันชนพัง
แม่แม่ไม่ใส่หรอก
ใส่ แหวนมงคลมาใส่
มีจะใส่ให้แบบพ่อเนี่ยเห็นไหมเต็มเลย
อะไร เฮ้ยไม่ดู
ดูเดี๋ยวเพชรอยู่ครบไหมเนี่ยใส่อ่ะ
ไม่ครบเราหลุดบ้างเลย
นะหลุดหมด
หลุดไปตรงนี้
กระแทกกระทัน
ไม่ใช่มันหายไปนะที่เราไปซ่อมนะ เราก็ดูดูนะ
รู้ป่ะบุ้งกี๋เขาซื้ออะไร โคโลน อุ้ยอะไรเนี่ย นี่ทาตัวเหรอเนี่ย ทาอะไร
ใช่ กันแดดทา
ทาหน้าหรือทาไหน
แขน ทาแขนตัวแขนขา นั่นแหละ ลงข้างก็ได้ ไม่ต้องเยอะนะของหนูว่าโอ ไม่อยาก
แม่อะ
ไม่เป็นไร
ก็นั่นแหละเอาชิ้นเดียวพอ
เอาไปเถอะ เดี๋ยวก็ไปกินมันคำเดียวก็
เยอะไป เฮ้ยเยอะไป
เออ
อ่ะ
นี่
อ่ะพอ
เอาไปสามชิ้นนั่นแหละ
พอแล้วชิ้นเดียวนั่นแหละแม่จะกินเท่าไหร่ล่ะ
เนี่ย
จับด้วยมือจับด้วย
แย่นิ้วเข้าไปในข้างในเถอะไม่ต้องจับข้างหน้า
ไม่เคยตัดเลยวะ
ไม่ต้องกลัวหรอกขนาดมือ จับตรงไหนข้างใน
ไป ต้มเลยค่ะ
แล้วเนี่ยก็รวมกันไง
ก็นี่ไง
นั่นแหละ
ก็เนี่ย
อ๋อ ตังให้ไปแล้วนะ
ไม่หวานมาก
อวยพร อวยพรให้ลูกแค่
เอาก็ให้ไปอ้าว
อวยพรอีกรอบนึง
ก็บอกก็ให้ว่าอะไรอ่ะพูดมาสิ
อายุวันโนสุขังพลัง ให้เจริญเจริญ
ใครต้องอวยพรใครเนี่ยลูกกับแม่
เออเออขอให้
พ่อกินไม่ได้นะ
สุขภาพแข็งแรงลูกแล้วไม่
อุ้ยบอกเขาไปหาหมอเดือนไหนปีหน้า
เจ็บไม่จนไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่จน เออขอมีอนาคตที่ดีลูกดูแลตัวเองด้วยแม่อยู่ไม่นานหรอก
พฤศจิใช่ไหม
เออยังอยู่อีกนะ
เออ
อยู่
เออ
ต้องอยู่
เออ เออ
ยังไม่ได้อายุดูความสำเร็จลูกหลานเนี่ย
อืม
ยังต้องดูหนูยังต้องอยู่เลยแม่ต้องอยู่
อืม อยากอยู่อ้าว เดี๋ยวเราก็ถึงเป็นเนี่ยสามคนเรา
เออ อวยพรแล้ว
ไอ้นี่ชามเรานี่หว่า
พรเซ่
ให้เขามาป่ะ
ก็ให้ไว้ใช้ตั้งนานแล้วไง
อ๋อแสดงว่ามี
แล้วเราลืมไปไง
ไม่เป็นไรก็นั่นแหละ
สองใบเออถูก
แล้วไปประจำ
เออ
เออก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเอา
อุ้ยหอมนมมากเลยอ่ะ
ไม่หวานก็นมสด
เออหอมนมมากเลยอ่ะ
อย่าพูดเยอะน้ำลายไหลแล้วอย่าพูดเยอะ
บอกเขาแล้วว่ากินไม่ได้
แล้วผลไม้ไม่มีให้แกกินยังไง
อ๋อ
พ่อ ผลไม้ไม่มีกิน
ไม่กิน
เขาไม่ให้กิน
กินน้ำ
เขาไม่ให้กิน
เออ
เขาไม่กินแล้ว
ไม่กินอะไรเลย
กินข้าวก็พอแล้ว
เอาเปิดดิดวนเพลงยิงทุนจบแล้ว
กินแต่ผัก
จบแล้วมา
ไม่
2 ทุ่มแล้ว
ไม่ใช่เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองดูที่ใครร้องได้